มื้อนี้ผัดผักใส่เครื่องในเด้อค่ะ ผัดผักใส่เครื่องใน ผัดเครื่องในให้สุกก่อนจั่งใส่ผัก เครื่องในสุกได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่ผักค่ะ ใส่ผักเท่าที่มี ทำกินเองค่ะ แล้วก็ค่อยผัดไป รอสักพักให้ผักสุกก่อน เราก็จั่งปรุงเครื่อง โอ้ กลิ่นหอมมากเลย ปรุงเครื่องใส่รสดีจ้า ใส่หอย น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสจักหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลไปเด้อจ้า โอ้โห ผัดเครื่องในไก่ของเราใกล้จะเสร็จแล้ว อ๋อ หอมห่วยๆ เลย แค่นี้ก่อนเด้อ